เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผม Tle Fantasy กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Unturned นะครับ part ที่ 4มั้ง <laughs> น่าจะที่4แหละ โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยมีวิธีในการจัดการผีแล้วนะ แต่คือผมไม่รู้จะเข้าไปยังไงเพราะว่ามันต้องใช้ flare gun นั่นเอง ไอตัวนี้ก็ไล่จังโอ้โห ดูดิผมตายไปหลายรอบมากเลยนะครับผมพยายามหาที่เกิดที่มันใกล้บ้านที่สุด บ้านเราก็อยู่ข้างบนนั่นเอง ไอ้นี่ชอบไล่มากเลย เดี๋ยวเราต้องเข้าไปเอา flare gun กันก่อนนะครับ จะเช้าแล้ว ต้องค่อยๆย่องไปนะ เข้าไปเลยเดี๋ยวมันจะไล่เอา นี่ต้องอ้อมไปข้างหลังครับ อีกอย่างนะครับถ้า เข้าไปข้างในเนี้ยผมแนะนำมาห้ามวิ่งนะ ให้เก็บแรงไว้นั่นเอง เพราะมันจะทำให้ผีนั่นน่ะรู้ นี่นะครับ flare gun ก็น่าจะอยู่ในนี้กับในนี้ โหจะเข้าไปยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเราหาของทุบซอมบี้ก่อนนะ เราไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัวอะไรหัวใจ ในนี้มีอะไรไหม มีมีด อะไรวะเสื้อ มันจะใส่ได้เยอะกว่านี้ปะ โอ้โหได้น้อยกว่าเลย ใส่ตัวเดิมดีกว่านะ ทิ้งไป อะไรเนี่ย เสื้ออีกแล้วเหรอ ค้อนโอเคเราได้อุปกรณ์ทุบมาแล้วแต่ผมใช้มีดดีกว่า เพราะมีดน่าจะแรงกว่าอยู่แล้ว โอเคเก็บเชือกไป เก็บเทปไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอตัวนี้ล่องหนได้นะครับ ระวังด้วยนะครับพวกผีเนี่ย มันจะเป็นสีม่วงๆผมลุกมันเห็นแน่นอน อุ้ย เฮ้ยมันดรอปอะไรนี่นะครับ สิ่งที่เราต้องการ ผมจะปาไปตรงนู้นแล้วกัน ชิบ โอเคผีมันก็จะไปโอเคแล้วตอนนี้ก็เสร็จเราแล้ว เฮ้ยผมเก็บอันนี้ดีกว่า อันนี้ทิ้งไป drop ใส่ ชึบ โอ้โห มันใส่ได้น้อยกว่าเดิม เฮ้ย ช่างมัน เฮ้ย ใส่นี้ดีกว่า เพราะอันนี้ใส่ได้เยอะกว่านะ ผมว่าอันเดิมนี่แหละใส่ได้เยอะสุด ในนี้มีอะไรไหม ล็อกเกอร์เปิดไม่ได้ นี่เจอ flare gun อีกแล้ว ปึ๊บ ชึบ เก็บหมวก โอเค ใส่หมวกก่อน ชึบ นี่เรียบร้อย ตอนนี้เราต้องหายานี่ ศพผมแตก ผมวิ่งหนีมันวิ่งหนีไม่รอด เก็บไป กระเป๋าเต็มท่านผู้ชม มันมียาไหมเนี่ย ผมเก็บยามาตั้งเยอะ เฮ้ย มันไล่ใครอะ อย่านะ อย่าคิดนะ ถ้าผีมันไล่เราแล้วเนี่ย ถ้าเราปา flare gun มันจะไม่หนีนะ มันจะไล่เราอย่างเดียวเลย ตอนนี้ผมก็ต้องการยามากเลย ยามันอยู่ตรงไหนวะ ผมลืมละ ยามันอยู่ฝั่งไหนวะ น่าจะนู้นนะ หรือไม่ใช่วะ ผมเก็บยามาตรงไหนวะเนี่ย ผมลืมเลย ตรงนี้แหละ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมต้องปา flare gun ให้ผีมันออกไป ปาไปตรงนู้นหนึ่งอัน ฟิว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอัน โอเค ไล่ตัวข้างในทำไมไม่ออกมาเนี่ย โอ้โห เราต้องเข้าไปฟันมันใช่ไหมเนี่ย หรือว่าต้องย่องเบา ชุ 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 แตก โอเค เก็บของเลยงานนี้ เก็บยา โอ้โห ยาดรอปน้อยมากเลย ผ้าพันแผล หมดยังเนี่ย หมดยัง หมดยัง โอเค หมดแล้ว เราต้องไปข้างใน โอ้โห ข้างในเยอะมาก โอ้โห กระเป๋าเต็ม เก็บขวานนี้ไป โอเค ข้างล่างอีกหนึ่งขวด เยอะมากครับ เก็บไปให้หมดเลย ยาเนี่ยสำคัญที่สุดแล้วนะครับ โอเคหมดแล้ว อีกอย่างนะครับเราต้องไปเอาปืนด้วย ที่ สถานีตำรวจนั่นเองนู่น police โอเคเราจะไปได้ไหมเนี่ย เราต้องย่องเบานะ ไปดูกันนะครับ flare gun มันจะ drop อีกเปล่าถ้าไม่ drop ก็ เหลืออยู่แค่อันเดียว2อันครับ สีม่วงกับสีเหลือง จง drop ไม่ drop เลย ไม่ drop เลย โอเคไปก็ไปครับ ปุ๊บ ใช้ไปเลยนี่ flare gun มา ไปดิเฮ้ย มึงล่ะ ไม่ไปแล้วเฮ้ย มาไม่ไป ไม่ไปเหรอไม่ไปเหรอ เฮ้ยมีผีข้างในไหมเนี่ย เฮ้ยปืนพก สวยแล้วเก็บไม่ได้เอาอะไรไป ดีเนี่ย ทิ้งหมวกแล้วกัน โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยแล้ววิ่งวิ่งอย่างเดียวครับตอนนี้ วิ่ง วิ่งโดยไม่คิดชีวิต วิ่งอย่างเดียว พอแล้วมั้งพอแล้วมั้ง ไปกลับไป กลับไป โอ้โห โอเคนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าคลิปสั้นก็ขออภัยกันด้วยนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยจะว่างด้วย ก็งานโรงเรียนก็เยอะเหมือนกันโอเคนะครับสำหรับ part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกัน part หน้านะครับไปนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ